สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลโหราศาสตร์ที่เราสนใจกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวที่น่าจับตามาก โดยเฉพาะกับชาวราศีมังกรนะครับ
ใช่ค่ะ ผู้ที่เกิดช่วง 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์
ครับ ในช่วงเวลาประมาณเกือบ 2 เดือนเลยเนาะตั้งแต่ 23 พฤษภาคม 2568 ถึง 19 กรกฎาคม 2568
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากบทความโหราศาสตร์ไทยเลย หัวข้อ ดวงราศีมังกร ดาวเกตุย้ายสู่ภพปัตตนี
ดาวเกตุ 9 ย้ายราศี
จากราศีสิงห์เข้าราศีกรกฎค่ะ
โอเคครับ มาลองแกะดูกันหน่อย ดาวเกตเนี่ยตามความหมายทางโหราศาสตร์ก็คือ ตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่ค่ะ ลางสังหรณ์เรื่องลึกลับ หรือบางทีก็เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดฝัน
ครับ แล้วการย้ายครั้งนี้คือย้ายจากภพมรณะของชาวมังกร
ใช่ค่ะ เรือนที่ 8 ซึ่งปกติจะเกี่ยวกับมรดก การเปลี่ยนแปลง ความลับ เรื่องซ่อนเร้นต่างๆ
ไปสู่ภพปัตตนิ เรียนที่ 7
ค่ะ อันนี้ชัดเจนเลย คือเรื่องคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญา
มันเปลี่ยนโฟกัสเลยนะครับ จากเรื่องที่แบบซับซ้อนภายในตัวเอง ไปสู่เรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่นแบบตรงๆเลย
ถูกต้องเลยค่ะ คือพลังงานมันจะเทไปทางนั้นค่อนข้างชัดเจนในช่วง 58 วันนี้
งั้นเรื่องคู่นี่คือ keyword หลักเลยสิครับ ทั้งคู่ชีวิตคู่ค้า
ทุกรูปแบบเลยค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าผลกระทบแต่ละด้านเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยครับ เริ่มจากเรื่องที่เปอร์เซ็นต์ดีสูงสุดก่อนเลยไหมครับ ความรักเนี่ยเขาให้ดีถึง 75%เลย
ค่ะ อันนี้ถือว่าเด่นมาก คนโสดนี้มีโอกาสสูงมากที่จะเจอคนที่ใช่ หรือบางทีมีคนคุยอยู่แล้ว ก็อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปเร็วมาก
พัฒนาเร็ว
ใช่ค่ะ แบบก้าวกระโดดเลย ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วก็อาจจะมีเรื่องให้ตัดสินใจร่วมกันครั้งสำคัญ
เช่น แต่งงาน หรือว่าเริ่มทำอะไรร่วมกันธุรกิจใหม่
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่อีกมุมหนึ่งนะคะ การที่ดาวเกตเข้ามาเนี่ย
ๆ ครับ
มันก็มีความหมายถึงเรื่องไม่คาดฝันด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างเข้ามาทดสอบความสัมพันธ์ได้
อ๋อ คือแม้จะดี 75%แต่ก็ไม่ได้แปลว่าราบรื่นทั้งหมด อาจจะมีบททดสอบเข้ามา
ใช่ค่ะ ต้องใช้ความเข้าใจ ความหนักแน่นคุยกันดีๆ
ครับ แล้วความไม่แน่นอนนี้มันส่งผลต่อเรื่องอื่นด้วยไหมครับ อย่างเช่นการงานที่ดี 65%
ก็มีส่วนค่ะ เรื่องงานจะเน้นไปที่การร่วมมือ หุ้นส่วน สัญญาใหม่ๆ โอกาสดีๆ มีเข้ามานะคะ
ครับ
แต่อาจจะต้องระวังนิดนึงเรื่องความขัดแย้งเก่าๆ ที่อาจจะกลับมา หรืออยู่ๆ ก็มีการเปลี่ยนแปลงข้อตกลงแบบไม่ทันตั้งตัว
แปลว่าการสื่อสารกับหุ้นส่วน หรือคู่สัญญาต้องชัดเจนมาก ๆ เลยในช่วงนี้
สำคัญมากค่ะ ต้องรอบคอบเป็นพิเศษ
พอพูดถึงหุ้นส่วนก็ต้องโยงไปเรื่องเงินเงินทองทองด้วย การเงินล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง ดี 60%
การเงินก็มีแนวโน้มดีขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่จะมาจากทางหุ้นส่วนหรือคู่ค้า หรือแม้แต่คู่ครองนี่แหละค่ะ
อ๋อ มาจากการร่วมมือกัน
ใช่ค่ะ อาจได้ผลประโยชน์จากการลงทุนร่วมกันแต่ก็เหมือนเดิมค่ะ ดาวเกตอยู่ ต้องย้ำเรื่องการตรวจสอบสัญญาเอกสารให้ดีมากๆ
ครับผม
อีกอย่างคือการที่ดาวเกตย้ายออกจากภพมรณะแล้วเนี่ย เรื่องเก่าๆที่ค้างคา เช่น มรดกหนี้สินอาจจะมีความชัดเจนขึ้น หรือจัดการได้ง่ายขึ้นนะคะ
อ๋อ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ นอกจาก 3 เรื่องหลักนี้ มีด้านอื่น ๆ อีกไหมครับ
มีค่ะ ก็จะมีเรื่องความสัมพันธ์โดยรวมกับคนอื่นๆ อันนี้ก็ดี 70%นะคะ
ครับ
โชคลาภก็ดี 65%ซึ่งมักจะมาจากก็คู่หรือหุ้นส่วนอีกนั่นแหละค่ะ
โชคมาจากคู่
ประมาณนั้นค่ะ ส่วนสุขภาพดีขึ้น 55%อาการเก่าๆอาจจะดีขึ้น แต่ต้องระวังพิเศษคือเรื่องช่องท้องลำไส้
ครับ ระบบย่อยอาหาร
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องการเดินทางดี 60%ซึ่งก็อาจจะเป็นการเดินทางกับคู่ หรือเกี่ยวกับงานกับหุ้นส่วน
โห ฟังดูแล้วทุกอย่างมันโยงไปที่คู่หรือการร่วมมือหมดเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ถ้าให้สรุปภาพรวมช่อง 58 วันนี้ หัวใจสำคัญคือการร่วมมือและการสื่อสารกับคู่ครองหรือหุ้นส่วนจริง ๆ ค่ะ
การตัดสินใจร่วมกัน การประคับประคองความสัมพันธ์คือกุญแจสำคัญ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ถ้าใครมีเรื่องคดีความอยู่ก็มีแนวโน้มจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะ
อือหือ
อ้ออีกเรื่องคือ ชาวราศีมังกรอาจจะมีเซนส์หรือลางสังหรณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่แม่นเป็นพิเศษช่วงนี้
น่าสนใจมากครับ งั้นข้อควรระวังหลักๆ ที่ต้องย้ำกันอีกทีสำหรับชาวมังกรในช่วงนี้ก็คือ
ค่ะ ระวังความขัดแย้งกับคู่ครองหุ้นส่วน ต้องมีสติมาก
ตรวจสอบสัญญาข้อตกลงต่างๆ ให้ละเอียด
ๆ ใช่ค่ะ ดูแลสุขภาพช่องท้องเป็นพิเศษ
และอย่าตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ควรปรึกษาคู่หรือหุ้นส่วน
ถูกต้องที่สุดค่ะ
ในข้อมูลมีคำแนะนำเพิ่มเติมด้วยไหมครับ พวกเรื่องเสริมดวงอะไรแบบนี้
มีค่ะสำหรับอัญมณีเสริมดวงช่วงนี้แนะนำเป็นไข่มุกนะคะ ช่วยเรื่องความรักความสงบ
ครับ
หรือมุกดาหารมูนสโตนก็ได้ค่ะ อันนี้จะช่วยเสริมเรื่องลางสังหรณ์ความเข้าใจ
อ๋อ มูนสโตน
ใช่ค่ะ ส่วนการทำบุญถ้าทำร่วมกับคู่ครองหรือหุ้นส่วน หรือทำบุญเกี่ยวกับความรักการสมรส ก็จะยิ่งช่วยเสริมดวงชะตาในช่วงนี้ได้ดีค่ะ
ครับผม ก็นับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากทีเดียว การย้ายของดาวเกตครั้งนี้เหมือนเน้นย้ำความสำคัญของความสัมพันธ์จริง ๆ นะครับ
เปิดทั้งโอกาสและความท้าทาย โดยมีเรื่องคู่เป็นศูนย์กลางเลยค่ะ
แต่ก็ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่านี่เป็นแค่ภาพรวม
ใช่ค่ะ เป็นการวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ไทยโดยรวม ปัจจัยส่วนบุคคลของแต่ละท่าน เช่น ลัคนาหรือดาวอื่น ๆ ในดวง ก็มีผลอย่างมากนะคะ
ครับผม เข้าใจครับ
คำทำนายรายละเอียดก็จะแตกต่างกันไปค่ะ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับ ในช่วงเวลาที่คู่ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตรักหรือธุรกิจ มีบทบาทสำคัญมาก แล้วก็อาจจะมีเรื่องไม่คาดฝันเข้ามาได้ตลอด
ค่ะ
อะไรคือแก่นแท้หรือหลักยึดจริง ๆ ที่จะช่วยให้เราสร้างและรักษาความสัมพันธ์ ให้มั่นคง แข็งแรงพอที่จะผ่านพ้นความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ไปได้ด้วยดีครับ